สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่น้องซ่องน้องตุ๊กสาวลาวຊຳເໜືອ Channel มื้อนี้น้องตุ๊กก็มาเช็ครถหรือว่าเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนเด้อเฮากำลังสิเดินทางเนาะทุกคนเนาะเฮาก็สิเดินทางไปบ้านสมบ้านเสียง ออกไปหา ออกไปหาหมู่หรือบ่แม่นหาหมู่น่ะเป็นน้องของหมู่เนาะเพราะว่าหมู่น้องตุ๊กไปอยู่เกาหลีแล้วเนาะแต่ว่ายังยังน้องแต่ว่านี่น้องตุ๊กก็ขอแบบฉวยโอกาสออกไปเที่ยวไปลิ้นเนาะคือหลายมื้อละหลายมื้อแล้วที่บ่ได้ออกไปกะเด้อตั้งแต่กลับมาแต่หลองซานกับเวียงจันทน์แล้วก็บ่ได้ออกไปทางเด้อเลยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจนแล้วเฮ็ดเฮ็ดเพดานเฮือนจนแล้วแล้วก็ยังบ่ได้ออกไปกะเด้อเนาะมื้อนี้ก็เลยว่าบรรยากาศหรือว่าอากาศก็ค่อนข้างดี ดีแบบฟ้าแดดฟ้าแดดแล้วน้องตุ๊กก็เลยว่าสิออกไป ออกไปคนเดียวเนาะทุกคนนี่คือการออกไปเที่ยวคนเดียวครั้งแรกที่จะไปไกลไกลหลายเนาะทุกคนประประมาณสองสามมื้อถึงจะมาเนาะทุกคน นี่น้องตุ๊กก็มาแปลงรถนี่ เปลี่ยนเบรกเนาะหยุดแล้วเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบบเช็คลมรถลมยางเนาะทุกคนเบิ่งโซ่เบิ่งเด้อล่ะค่ะก็เพื่อความปลอดภัยของเฮาหั่นแหละ คือกวดเบิ่งก่อนเพราะว่าไปคนเดียวเด้เนาะถ้าว่ารถเปกลางทางคือเฮาจะได้ทิ่มรถเนาะเฮาจะได้หนีกลับบ้านคนเดียวบ่ฮู้ว่าจิหมดเท่าเด้อเด้อทุกคนเฮาอันนี้แล้วแล้วเฮาก็ไปซื้อน้ำมันรถไปซอกซื้อน้ำมันรถเนาะได้ยินได้ยินข่าวว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าช่วงนี้คือเปิดปั๊มน้ำมันปกเป็นปกติ แต่ว่าราคามันจะค่อนข้างที่จะแพงขึ้นเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่เวลาเราไปซื้อน้ำมันรถเด้อทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กขี่รถมาก็จะฮอดอันหัวข้างแล้วเนาะนี่เนาะน้องตุ๊กก็ขี่รถมาคนเดียวเนาะทุกคนซิ่งมอไซค์คนเดียวจ้าขี่รถมากะเกิดจะฮอดบ้านหัวข้างแล้วเด้อค่อยๆขี่ค่อยๆมาเนาะมาแถวนี้กะเพิ่นจะขายนอขายเด้อเนาะทุกคน แต่ว่าช่วงนี้คือบ่เห็นเพิ่นมาเนาะนี่เนาะตะกี้จะมีตลาดแคมทางนี่เด้อแต่ว่าช่วงนี้บ่เห็นเพิ่นมาเพราะว่าเขาเจ้าดำนานั่นเองมื้อนี้น้องตุ๊กก็สิพาทุกคนไปเที่ยว ไปเที่ยวตามสไตล์ของน้องตุ๊กไปหาหมู่ทางหน้าเด้อทุกคนเด้อดีน้องตุ๊กก็ขี่รถมาฮอดอันบ้านหลักหลักเก่าแล้วเด้อบ้านหลักเก่าบ้านหัวข้างเนาะ ขี่รถไปเลยจ้าสัวสิฮอดเวียงไส้เนาะแล้วสิฮอด สัวสิฮอดหน้าเหี้ยใกล้หน้าเหี้ยไปอีกแล้วก็ อ๋อนี่นี่นี่ทุกคนตลาดเพิ่นกำลังสิมาสร้างนี่เนาะทุกคน เป็นตลาดน้อย ช่วงนี้ก็เจ้าดำหน้าเด้อทุกคนทงหน้าแถวนี้โคตรงามเลยเดี๋ยวไปฮอดเนอเดี๋ยวสิพาทุกคนแม่ อ่าสะดวกอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาเฮาอยากแบวันเดอเฮากะแวเนาะทุกคนเนาะเฮามาคนเดียวเฮาอยากแบวันเดอเฮากะแว นี่เขาเจ้าขายมักแตง มักแตงโลเท่าเดิมละ โลแปดพัน อือโลแปดพัน นี่กระเจ้ารับหน้าอยู่เด้อ สองโลสิบห้า
มัน
ซื้อมักแตงสองมักแตงกันเลยมักแตงสวนอ่ะ มักแตงสวนมักแตงไห้ มักแตงไห้ อีเบอร์เอ้ยชื่อชอย ได้ขายบ่ ได้ขายไหมเอ่ย เออเออเอาโลนึง อ้าย อีลาเขาเงียนบ่
เออสมาเลยนะ เฮ้ย
เออเอาสองโลสะสองโลสิบห้าเนาะ สองโลเนาะ
น้ำลง นะแป๊บนึง ก็จะไม่ จิกา
อืม ผ่อนเอ่ยห้าพัน มัดเถอะเอ่ยเด้อ มัดมัด <laughs> เป็นล่าฮอตกันเด้อ เดี๋ยวขายได้บ่กระแลบมาเด้อลองมือเออกระแลมทงขายน่ะเด้อสองก่อนสามพันเดี๋ยวขายดีเด้อทุกคนนี่ถงนาเขาเจ้าดำนาอยู่เน้อนี่เนาะทุกคนอย่าไปจอดแบเบิ่งเนาะเด้ช่วงนี้เขาเจ้าดำนาเนาะทุกคน
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ช่วงนี้นะทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กกะสิได้เดินทางไปก่อนเนาะทุกคนเนาะถ้าหากวันเดอร์ที่น้องตุ๊กฮักเออได้บรรยากาศแล้วก็ได้บรรยากาศดีหรือว่าแบบเจอคนแบบขายเครื่องขายของเดี๋ยวน้องตุ๊กจะมาอัดคลิปบรรยากาศระหว่างทางให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าขี่รถออกไปนี่อาจจะบ่มีบาดคนแล้วเนาะน้องตุ๊กก็เลยจะขี่รถยาวเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ระหว่างทางเด้อทุกคนน้องตุ๊กเมื่อกี้น้องตุ๊กก็ได้ซื้ออันอ่ามักแตงเนาะทุกคนเนาะมาวันนี้ก็มีตลาดอีกได้ทุกคนแต่ว่าน้องตุ๊กได้เบแล้วเนาะมีช่วงนี้มีมังหมันมาขายเนาะมีมังหมันมาขายแล้วก็มีทางอันมักแตงก็มีหลายอย่างอยู่เนาะแต่ว่าน้องตุ๊กกันอาจจะบ่ได้แวะเด้อทุกคนมาตอนกลับมามาตอนกลับมาเดี๋ยวน้องตุ๊กฟ้าแวะเด้อเพราะว่านี่ก็ยานฝนตกแด่คือแบบฟ้ามืดฟ้าแดดอยู่แต่ว่าแบบฮ้อนฮ้อนแดดฮ้อนเจ็บเนาะทุกคนเนาะฮ้อนแดดฮ้อนอันนั้นนะน้องตุ๊กก็เลยสิบ่ได้แวะน้องตุ๊กก็เลยสิขี่รถยาวฮอดเวียงไชเดี๋ยวจะถ่ายเก็บบรรยากาศสามแยกเวียงไชมาให้ทุกคนเบิ่งเด้ออ่าถ้าว่าแถวเด้อมันบ่มีรถหลายน้องตุ๊กอาจจะแบบขี่รถแล้วก็พาทุกคนชมบรรยากาศข้างทางในเนาะทุกคนเนาะเพราะว่านี่น้องตุ๊กขี่รถมาคนเดียวแต่น้องตุ๊กจะ save ตัวเองหน่อยนึง save ตัวเองแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของเราในการขับขี่รถเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่จุดหมายปลายทางเลยเด้อทุกคนเด้อ ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กมาหอดอ่านเกมเกิดจะหอดจำอย่างเวียงไส้แล้วเนาะทุกคนตอนนี้เนาะหอดบ้านสัมพันธ์ไส้ถ้าไปสื่อคือไปสบเป้าถ้าถ้าไปเบื้องขวามือคือไปเวียงไส้อันเองเนาะทุกคนแต่เราจะบ่ไปสื่อเด้อเราจะไปเบื้องนี้วิวธรรมศาสตร์โคตรงามเลยทุกคนคือน้องตุ๊กนี่จะออกไปหาหมู่เอาทางหน้าเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กนัดแต่น้องตุ๊กก็เตรียมแผนมาหลายอ่าหลายอาทิตย์ละว่าจะมาตอนว่าจะมาตอนเดินก็บ่ได้มาสักเทื่อก็เลยว่าเออมื้อนี้ก็ผ่าแดดดีแดดแล้วก็ออกเดินทางมาแล้วสิไปหาหมู่เอาทางหน้าเนาะทุกคนเนาะเพราะว่านางเอกที่น้องตุ๊กติดต่อหาเราบ่อยู่นั่นเองเราไปดำนาเราอะน้องตุ๊กก็เลยว่าได้เป้าหลายเถื่อหรือว่าหลายหอบแล้วและน้องตุ๊กก็เตรียมแผนมาหลายครั้งแล้วที่จะมาแต่ว่านี่ก็มื้อนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีน้องตุ๊กก็เลยออกมาเนาะทุกคนเนาะส่วนอ่านที่เราจะไปนอนหรืออันเดอร์เราต้องไปลุ้นเอาทางหน้าเด้อทุกคนเด้อพอน้องตุ๊กก็เตรียมแผนมาอยู่เนาะเตรียมแผนมาอยู่แต่ว่าถ้าว่าคือน้องตุ๊กมาคือน้องตุ๊กมาแบบอันนี่เนาะคือน้องตุ๊กต้องเตรียมแผนมาแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าน้องตุ๊กมาคนเดียวแล้วก็มาคนเดียวเป็นผู้หญิงอีกเนาะทุกคนนี่ลงกันไปเลยจ้าลงไปสู่ตัวเมืองเลยจะอาจอันแบบได้ยินเสียงลมเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าลงภูเนาะวิวบรรยากาศแถวเวียงไส้นี่โคตรได้เลยนะทุกคนงามงามน้องตุ๊กก็ควายขี่ควายไปเนาะน้องตุ๊กเสียเวลาขี่รถมาแต่ชำเหนือมาหอดันเวียงไส้กะประมาณสามสิบหกกิโลเมตรเนาะทุกคนแต่น้องตุ๊กจะบ่อยู่เวียงไส้เด้อน้องตุ๊กจะกลายเวียงไส้ออกไปเนาะน้องตุ๊กจะกลายเวียงไส้ออกไปทางบ้านนาเหียไปทางนั้นเนาะอีกหกสิบสองกิโลเมตรเด้อทุกคนน่ะมื้อนี้น้องตุ๊กน่าจะขี่รถอยู่ประมาณแปดสิบ แปดสิบกิโลเมตรเนาะ ลดความเจ็บเนาะทุกคน มาหอดขัวหนำนัวละจ้าทุกคนเขาว่าวิวตรงนี้สวยมากเดี๋ยวจะ ยูเทิร์นหรือไป เธอเบิ่งเนาะ ยูเทิร์นก่อน ยูเทิร์นก่อนเบิ่ง นี่ น้องตุ๊กมาทุกครั้งน้องตุ๊กก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้ทุกครั้งเนาะทุกคน คือแบบงามขนาดแหละวิวแถวนี้โคตรสวย มักแห้ง เดี๋ยวถ่ายรูปกันเนาะขอเดินทางต่อกันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาจักโมงแล้วเนาะ
คนเดี๋ยวนี้
สิบเอ็ดโมงเดี๋ยวเหอไปฮอดอ่ะบ้านสมบ้านเสียงก็ประมาณสามโมง เพราะว่าเราจะคอยขี่คอยแวไปนั่นเองเนาะทุกคนเพราะว่าน้องตุ๊กก็บ่เคยไปได้เนาะคือน้องตุ๊ก สิไปบ้านสมบ้านเสียงเพราะว่าน้องตุ๊กได้ ได้แชทหาหมู่ของน้องตุ๊กที่อยู่เกาหลีอะเนาะลาเพิ่นว่าน้องสาวอ่ะน้องสาวก็ไปเวียงไชอยู่สิไปดำนาล่ะสิมื้อสิกลับมื้ออื่นน้องตุ๊กก็เลยขี่รถมาหา แล้วน้องตุ๊กก็เคยไปฮอดด่านบ้านนาเฮียแล้วเนาะแต่ยังบ่เคยไปฮอดอันชายแดน ชายแดนเวียดอ่าทางนาแมวเนาะส่วนมื้อนี้น้องตุ๊กสิพาทุกคนไปหาหมู่เอาทางนาเนาะทุกคนโดยที่น้องตุ๊กบ่ได้รู้จักเขาเจ้าเลย <laughs> ไปกันเลยจ้า ไปประจนภัยกับน้องตุ๊กเด้อเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยเดี๋ยวนี้ก็เข้าสู่เมืองเวียงไชละจ้าเมืองเวียงไชเมืองแห่งประวัติศาสตร์ไปกันเลย ตอนนี้เราแวะอยู่ตลาดล่องกูตลาดบ้านล่องกูเนาะเราก็สิขี่ไปเส้นของเส้นทางบ้านอ่าเส้นทางนาแมวไปด่านนาแมวเนาะ ด่านนาแมวเป็นด่านลาวเวียดเป็นด่านท้องถิ่นเนาะทุกคน นี่น้องตุ๊กก็สิแวะกินข้าวกินน้ำแถวนี้ก่อนเนาะทุกคนพักผ่อนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นตอนเที่ยงสิบสองโมงแล้วเนาะทุกคน ก็เลยว่าสิแวะอยู่นี่หน่อยนึงเพราะว่าเราก็ยังสิขี่รถออกไปไกลอยู่ย้านบ่มีร้านอาหารบ่มีอันเด้อก็เลยสิขอกินข้าวกินน้ำก่อนแล้วเราจึงเดินทางต่อเนาะเดี๋ยวแชตหา สาวลิดก่อนเนาะว่าไปทางเด้อไปเส้นทางเด้อเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าก็ถามมาคร่าวๆแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ฮู้ว่าต้องขี่รถไกลไปซำเด้อเนาะเดี๋ยวนี้ขอกินข้าวก่อนเด้อส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็จะขอลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกดติดตามสองสาวลาวซำเหนือ Channel ในเด้อบ๊ายบาย